เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมแม่ของเด็กชายวัย 10 ขวบเข้าร้องทุกข์กับมูลนิธิปวีนาลูกชายถูกรถประจำทางมินิบัสสาย 12 รถร่วมขสมก.ขับชนท้ายรถจักรยานยนต์ขณะขับไปรับลูกจากโรงเรียนจนลูกบาดเจ็บสาหัสขณะขับรถผ่านปากซอยประชาสงเคราะห์ 33 เขตดินแดงรถประจำทางมินิบัสสาย 12 วิ่งระหว่างห้วยขวางเศรษฐการได้วิ่งมาจากด้านหลังและขับแซงขึ้นหน้าเฉี่ยวชนท้ายรถจักรยานยนต์จนลูกชายกระเด็นพุ่งตกลงจากรถและถูกรถมินิบัสวิ่งไปทับกลางลำตัวได้รับบาดเจ็บสาหัส ชาวบ้านที่เห็นร้องตะโกนบอกคนขับรถมินิบัสจึงจอดรถลงมาดูและกู้ภัยช่วยกันนำตัวลูกชายส่งโรงพยาบาล เมื่อไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ตรวจพบว่าลูกชายได้รับบาดเจ็บกระเพาะปัสสาวะฉีกขาดม้ามได้รับการบาดเจ็บและกระดูกเชิงกรานแตกหักต้องทำการผ่าตัดด่วน ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวคนขับรถมินิบัสไปสอบสวนที่สน.ดินแดง ต่อมาพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงได้เรียกตนและคนขับรถมินิบัสไปสอบสวนโดยคู่กรณีอ้างว่าไม่เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์อยู่ด้านซ้ายแต่ตำรวจมีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดคนขับจึงยอมรับสารภาพว่าขับรถโดยไม่ระมัดระวัง ซึ่งตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงวันนี้เป็นเวลาครึ่งเดือนแต่ทางคนขับรถมินิบัสบริษัทรถร่วมและทางขสมก.ไม่เคยมีการมาเยี่ยมลูกหรือว่าโทรติดต่อมาเพื่อขอเยียวยาหรือรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น จึงตัดสินใจเข้าร้องทุกข์กับมูลนิธิปวีนาให้ช่วยติดตามคดีให้ได้รับความเป็นธรรม ให้ทางผู้ก่อเหตุและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลรับผิดชอบ ทุกวันนี้ครอบครัวยากจนและต้องหยุดงานรับจ้างซักรีดเสื้อผ้าเพื่อมาดูแลลูก ด้านนางปวีณาหงสกุลกล่าวว่าจะได้ประสานไปทางพลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์สิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาล 1และพันตำรวจเอกนราวุฒิรักษาวงศ์ผู้กำกับการสน.ดินแดงให้ช่วยเร่งรัดคดีและให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายโดยเร็ว และติดตามตัวคนขับรถมินิบัสบริษัทรถร่วมและขสมก.มารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยทางมูลนิธิปวีณาจะมีการติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิด